สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐี ไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทุเรียนเป็นต่อนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้าใครติดตามผมในแฟนเพจก็จะรู้ว่าผมมาซื้อทุเรียนนะครับ ผมมาซื้อเป็นเบอร์สวยนะครับ เบอร์นี้เลย 120 บาทนะครับ ทรงสวยดี แล้วก็หนามแก่ดีด้วยนะครับ ผมเคาะตั้งแต่จุดนี้นะครับ ไล่ไปหมดแล้วครับ สุดปลายนู้นเลย แล้วก็ผมลามมากองนี้ด้วย คือยิ่งเคาะยิ่งเพลินครับ ของเขาแก่แล้วก็สวยดีมาก รอบนี้แบบเนื้อแห้งเลย ก็เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะส่งออนไลน์ได้ไหม สำหรับใครที่ผมยังค้างส่งอยู่นะครับ แต่ว่าออเดอร์จริงๆเนี่ยผมยังไม่ขอเปิดดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมยังยุ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ นี่เป็นไงครับ อันนี้คือเนื้อห่ำๆหลวมๆแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สุกเนาะ แค่เสียงลงเฉยๆ เนื้อพรีเมียมมาก แล้วก็เนื้อแห้งผมได้ชิมแล้วนะครับ เนื้อแห้งมาก และตัวนี้เป็นหนามต่ำนะครับ หนามต่ำสุดครับ หนามต่ำสุดเลย สี โอ้โห เทียบกันไม่ติด <laughs> ตัวนี้ก็เหลืองเหลืองแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้สุดกว่า อย่างกับทุเรียนจันทร์เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับ เอ้ย ให้ดูลูกนะครับ ทรงลูก เปลือกบางมากๆ เปลือกบางจริง ตอนแรกผมกะว่าจะมาเอาแค่ 300 200 300 กิโลนะครับ ดูดิ เนี่ย หนามแก่มากเลย ปรากฏว่าผมได้ไปประมาณ 400 ได้เนาะ เนี่ยครับ อันนี้คือของผมเลย เนี่ยครับที่ชั่งไว้แล้ว มันเยอะเกิน 300 แล้วครับ อันนี้ก็ 300 กว่าโลแล้ว ยิ่งเคาะยิ่งเพลินผมบอกเลย ทุเรียนเขาสวย เดี๋ยวดูของผมแล้วกันนะครับ สเปคของผมก็ประมาณนี้เนาะ ผมเน้นแก่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมืดไปขออภัยด้วยนะครับ ครับผมประมาณนี้ สวยนะ ผมบอกเลยสวย ถูกใจมากรอบนี้น่ะ ผมมาคัดเองทุกลูกนะครับ ผมคิดว่าไม่มีหลุดสักลูก อ่ะ ผมมั่นใจ อย่างให้หลุดเอาสัก 5 ลูกพอเนาะ ผมว่าไม่มีหลุดอ่อนนะครับ เพราะว่าทุเรียนพื้นแก่มาก ทุเรียนพื้นแก่เกือบจะประมาณ 80% ของที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ผมให้ดู อันนี้เป็นตกไซส์นะครับ ตกไซส์ 115 บาทใช่ไหม หรือว่า 110 ผมจำไม่ได้ ตัวนี้นะครับ ส่วนที่ผมสนใจที่สุดก็คือกองนี้ กองนี้ทั้งกองเลยครับ 120 บาท ผมเลือกตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ แต่ว่าก็เลือกไม่ได้หมดทุกลูกนะครับ แค่เดินผ่านเฉยๆ แค่เดินผ่านดูด้วยสายตานะครับ ว่าสเปคของเราเป็นประมาณไหน นี่เลย เห็นแต่ไกลเลยลูกนี้ แก่จัด นี่นะครับที่ผมไม่ได้เอาคือ ภูเข้าน้อยไป <laughs> คือตัวเลือกมันเยอะนะครับตัวเลือกเยอะ อย่างนี้เปลือกบาง แล้วก็แก่ดีด้วยใช่ไหม เนี่ยครับ แล้วผมก็ ข้อหาเฉพาะเสียงที่มันหลวมๆคิดว่าใกล้จะขายได้แล้วอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างนี้ก็แก่ดีเนี่ย ภูก็เยอะด้วย คือมันเป็นสวรรค์ของผมเลยเป็นสวรรค์ของผมเลยก็ว่าได้เนี่ยลาดำสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยจริงๆรอบนี้ อันนี้ก็หนามจีบ หนามจีบนิดหน่อย คือถ้าใครสนใจก็ตามมาได้เลยนะครับร้านทุเรียนเป็นต่อเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซของพี่เขาไว้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแล้วก็ไม่ได้รับจ้างรีวิวด้วยผมมาซื้อเอง ซื้อเองราคาเต็มนะครับราคาแบบราคาเดียวกับทุกคนซื้อเลย ไม่มีอะไรไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ก็ รีวิวแบบจริงใจครับถ้าใครชอบก็ตามมาได้เลย ของก็เยอะนะครับของเยอะมีประมาณอาทิตย์ละครั้งเนาะโดยประมาณครับโดยประมาณ บางทีก็หาของไม่ค่อยได้ ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูของผมนะครับชั่งเสร็จแล้ว ทั้งหมดเป็น379กิโลนะครับคุยกันมาจากบ้านแค่300กิโลเต็มที่ เกินจนได้ เพราะว่าของสวยนะครับบอกเลย ยิ่งเคาะยิ่งเพลินนะครับเอาใส่เข่งแล้วผมก็ไม่อยากจะหยิบออกครับคือชั่งไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูลูกแกะชิมกันนะครับ ดูสีได้เลย เนื้อเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของผมกันนะครับรอสุกก่อนสักวันหนึ่งเนาะเดี๋ยววันนี้ผมว่าน่าจะขายของเก่าออกซะก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะขายไอ้ชุดนี้เลยนะครับชุดสีพรีเมียมพรีเมียมเลย เนื้อเยอะๆครับ เม็ดก็ไม่ได้แดงนะครับอย่าไปดูที่เม็ดเนาะดูที่เนื้อเอา เนื้อสวยมาก เดี๋ยวไปดูตัวนี้ ตัวนี้ดูกันอีกทีนะครับเนื้อพรีเมียม ผมว่าของผมน่าจะเนื้อนี้เกือบทั้งหมดนะครับน่าจะมีหลุดไม่เยอะเนี่ยครับเนื้อสวยมาก รอบนี้บอกเลยประทับใจนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซไว้นะครับให้ทักมาได้เลย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็อุดหนุนเจ้าของเขาเลยนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะเนี่ยครับทรงสวยๆหนามสวยๆนะครับตอนนี้เวลา ตีสอง กว่าๆเดี๋ยวผมจะกลับสกลนครก่อนนะครับ ผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอันนี้ทุเรียนชุดเมื่อคืนนะครับ ก็มีสุกมา 3-4 ลูกนะครับทุเรียนร้านเป็นต่อนะครับ ก็เนื้อได้ประมาณนี้เลย เป็นเนื้อหนึ่งนะครับ ผมเคาะสุกได้ประมาณ4ลูกนี่แหละครับ อันนี้1ลูกนะครับ สีสวยใช้ได้เลย แล้วก็จะมี อยู่ข้างหน้าร้านนะครับ ตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ เอ เป็นต่อ <laughs> ของร้านเป็นต่อตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้มั้งตัวนี้แหละ
ตัวนี้ครับผม นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับผม
แล้วก็ตัวนั้นด้วย
แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ร้านเป็นต่อได้สีนี้ ผมว่าล็อตล่าสุดของผมเนี่ย น่าจะโอเคนะครับ สีน่าจะได้ประมาณนี้ทั้งชุดเลยนะครับ อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ก็คงจะไม่เยอะนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ พวกนี้พวกนุ่มพวกเนื้อสองเนี่ย คือผมไปเคาะที่อุดรมานะครับ แล้วก็ขายถูกเอา มันเป็นเนื้อสองนะครับ หวานมันแต่หวานมันน้อย ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะครับ